สวัสดีค่ะ เจอกับพี่เนมอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่เนมจะมานำเสนอกับรุ่น All New ISUZU MU-X เครื่องยนต์ 1.9 Active รุ่นเริ่มต้นนะคะ ราคาน้องเขาอยู่ที่ 1,166,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการแต่งแบบสวยสปอร์ตมีอะไรบ้างนะคะ ที่พี่เนมจะจัดให้ไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นชุดแต่งแบบ MU-X Freeform นะคะ เป็นรุ่น Redefine V1 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะก็จะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของไฟตัดหมอก LED เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นอักษร Redefine สำหรับรุ่นน้องเลยนะคะ ทรงสปอร์ตและคุมโทนสุดๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ กระจังหน้าของเราเป็นดำเงาเหมือนเดิมนะคะ หล่อเท่สุดๆเลย เดี๋ยวเราไปดูล้ออลลอยด้านข้างกันค่ะ และในส่วนของล้ออลลอยนะคะ พี่เนมก็จัดให้เป็นแบบล้อขนาด 18 นิ้วนะคะ เป็นรุ่น Ricco แบบใบพัดนะคะ ก็จะเป็นน็อตคาลิปเปอร์เป็นสีแดงคุมโทนเลยสปอร์ตมากๆนะคะ หน้ายางนะคะอยู่ที่ 265/60 R18 ค่ะ สวยแบบนี้หล่อแบบนี้เลยค่ะ และพี่เนมนะคะอยากแนะนำชุดแต่งของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาบด้านข้างประตูนะคะ หรือจะเป็นตัวที่ครอบบันไดข้างนะคะ ก็เป็นดำเงาคุมโทนความสปอร์ตนะคะ และพี่เนมก็ยังจัดในเรื่องของครอบมือจับพร้อมรองมือจับแบบดำด้านอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยที่โดดเด่นที่สุดนะคะ ก็ขาดไม่ได้เลยสำหรับการแรปหลังคาดำเงาแบบนี้นะคะ พี่เนมจัดให้เป็นทรงสปอร์ตสวยงามแบบครึ่งคันเลยนะคะ และในชุดแต่งของเราก็ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ ยังมีเป็นสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 อีกด้วยนะคะ และมาพร้อมกับคาดเอวแบบมีไฟและมีตัวอักษรแบบนี้นะคะ แบบทรงสปอร์ตเลย สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ และด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบ scuff plate ที่บอกเลยว่าเป็น MU-X ของเรานะคะ และด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบท่อคู่กลมนะคะ ซึ่งสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ ค่ะและความสปอร์ตของภายในก็ไม่แพ้กันนะคะ พี่เนมก็จัดให้เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ รอบคันเลยนะคะ พร้อมกับแผงประตูด้านข้างอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าสปอร์ตสุดๆเลยนะคะและในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันที่ปรับเกี่ยวกับโหมดเครื่องเสียงและบลูทูธต่างๆนะคะสำหรับรุ่น Active รุ่นนี้นะคะ หน้าจอก็จะเป็นแบบทัชสกรีน 7 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับเกียร์แบบเกียร์อัตโนมัติ พร้อมกับ Litronic นะคะ สามารถที่จะปรับขับขี่ในโหมดสปอร์ตได้เลยนะคะ และเบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold นะคะ ก็จะมาในทุกเกรดรุ่นของ All New ISUZU MU-X นั่นเองค่ะ ค่ะ ใครที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เรายินดีดูแลและให้บริการค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย